ผักผลไม้พิทักษ์เพื่อน ณ เมืองผักและผลไม้ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผักและผลไม้อยู่กันอย่างมีความสุข สุขภาพร่างกายของพวกเราแข็งแรง แต่แล้ววันหนึ่ง ข้าวโพดก็ได้ชวนเพื่อนของเขา ซึ่งได้แก่เห็ด หัวไชเท้า สตรอเบอรี่ และแตงโมออกไปเที่ยวเล่นในป่าลึก
นี่พวกเราไปเล่นในป่าด้านนู้นกันเถอะ
ไปสิไปสิ ไชเท้า สตรอเบอรี่ แตงโม ไปด้วยกันนะ ไปเล่นกัน
โอเคไปกันเถอะพวกเรา
โอเค ไปกันเถอะพวกเรา
พวกข้าวโพดและเพื่อนๆได้พากันเดินเข้าไปในป่า ระหว่างที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานนั้น ไชเท้าได้เหลือบไปเห็นตัวประหลาดสามตัวเดินออกมาจากอีกทางหนึ่งของป่า เมื่อเห็นดังนั้น จึงตะโกนบอกเพื่อนที่เหลือ
เฮ้ย พวกเรา ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดินมาทางนั้นน่ะ เราไปหลบหลังต้นไม้กันเถอะ
ไปเร็วไปเร็วทุกคนมันเดินมาแล้ว
ข้าวโพดค่อยๆโผล่หน้าออกมาดู พร้อมกับที่เจ้าสามวายร้ายเดินมาใกล้ๆ เมื่อเห็นแล้วว่าเป็นใคร พวกข้าวโพดก็ค่อยๆเดินออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ ข้าวโพดก็ได้ถามขึ้นว่า
นี่พวกเธอเป็นใครน่ะ เราไม่คุ้นหน้าพวกเธอเลย เฮ้ย สวัสดีฉันชื่อถุงขนมนะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อลูกอมนะ
ว่าไง เราอมยิ้ม
แล้วนี่พวกเธอมาทำอะไรกันแถวนี้อ่ะ
เราเห็นพวกเธอเล่นกันอยู่เลยอยากมาเล่นด้วยคนน่ะ ให้พวกฉันเล่นด้วยนะ
ใช่ใช่ ให้พวกเราเล่นด้วยนะ
เหนื่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นมากินขนมนี่กันเถอะ อ่ะ เราแบ่งให้
พวกข้าวโพดเห็นขนมแปลกตา ก็เลยลองหยิบมากิน หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น กินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่า ขนมพวกนั้นไม่มีประโยชน์ และจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง เมื่อเจ้าพวกสามวายร้ายเห็น พวกข้าวโพดกินขนมกันอย่างอร่อย ก็ได้ยิ้มและหัวเราะในใจ
ฮึ ที่พวกแกกินเข้าไปน่ะ พวกแกไม่รู้หรอกว่ามันไม่มีประโยชน์เลย
หลังจากเล่นกันเสร็จแล้ว พวกข้าวโพดก็ได้กลับเข้าเมืองผักผลไม้ พวกข้าวโพดก็ออกมาเล่นกันเช่นเดิม แต่พอเล่นไปได้สักพัก แตงโมก็สังเกตเห็นว่าหัวและลำตัวของสตรอเบอรี่เริ่มแหว่งหายไป
สตรอเบอรี่ ทำไมหัวตัวเธอเป็นอย่างนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้น
จริงด้วยอะเราเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สตรอเบอรี่มองไปที่เพื่อน เพื่อนของพวกเธอก็เป็นเช่นกัน ข้าวโพด แตงโม ไชเท้า ฟันเริ่มหัก ฟันหลอ ส่วนเห็ด หัวและลำตัวเริ่มแหว่ง ร่างกายเริ่มผอมเหมือนสตรอเบอรี่ ทุกคนต่างพากันร้องไห้ สักพักก็มีผักผลไม้อื่นเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมร่างกายถึงได้เป็นแบบนี้ พวกข้าวโพดก็เลยเล่าให้ผักผลไม้อื่นฟัง เมื่อได้ฟังดังนั้น ผักผลไม้อื่นต่างก็พากันเข้าป่า เพื่อที่จะไปขับไล่เจ้าสามวายร้าย ผักผลไม้อื่นเดินเข้ามาในป่า สักพักก็เจอกับพวกสามวายร้ายกำลังหัวเราะกันอย่างมีความสุข ผักผลไม้อื่นก็ได้จัดการขับไล่เจ้าพวกสามวายร้ายให้ออกจากป่าไป โดยการขว้างผักผลไม้ออกไป จนเจ้าสามวายร้ายทนไม่ไหว รีบวิ่งกันออกไปจากป่า ผักและผลไม้กลับมาจากป่า พร้อมทั้งบอกพวกข้าวโพดว่าได้ขับไล่เจ้าสามวายร้ายนั้นออกไปจากป่าแล้ว พวกข้าวโพดได้ยินดังนั้นก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก แต่ดีใจได้แค่แป๊บเดียวก็กลับมาร้องไห้อีก เพราะว่าร่างกายของพวกข้าวโพดไม่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้ว แต่ผักผลไม้อื่นก็ปลอบใจว่าจะช่วยหาทางให้พวกข้าวโพดกลับมาเป็นอย่างเดิม ผักผลไม้อื่นเรียกพวกข้าวโพดให้ออกมาออกกำลังกายและกินผักผลไม้ ไชเท้าพูดขึ้นว่า
ไปกันเถอะพวกเราไปออกกำลังกายกัน ร่างกายเราจะได้แข็งแรงอย่างเดิมนะ ใช่ใช่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราก็อย่าลืมกินผักผลไม้นะ เราจะได้แข็งแรงกัน
เราจะไม่กินของอะไรจากคนแปลกหน้าอีกแล้ว ของมันไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น
ใช่ ต่อไปนี้พวกเราจะกินแต่ของที่มีประโยชน์ ร่างกายของพวกเราจะได้แข็งแรง
หลายสัปดาห์ผ่านไป หลังจากออกกำลังกายและกินผักผลไม้ทุกวัน ร่างกายของพวกข้าวโพดก็กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมอีกครั้ง
วันคือหนึ่ง หนึ่งคือผมเองนะ ผมน่ะชอบร้องเพลง